นี่ bye bye เด็กๆ bye bye เดี๋ยวเจอกันในลานแสดงนะคะเด็กๆเด็กๆก่อนนะคะเอออ้วนหวงอ้วนหวงอย่ามายุ่งพี่บัวอุ้ยดูไม่ดูไม่พอใจค่ะ เออดูไม่พอใจนะคะ เอ้ย กลัวพี่บัวจะรักคนอื่นกว่าดูค่ะดูค่ะดูค่ะดู โอ้ยอีนางดูเบียดพี่บัวไว้นะคะดูค่ะดูดูดูมุดมุดมุด เอ้ยเนาะดูค่ะ เห็นเด็กๆเยอะกลัวพี่บัวจะรักเด็กๆกว่าดูค่ะดูดูเขาทำ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะวันนี้น้องบอทอยแล้วก็พี่บัวขาวนะคะแล้วก็พี่น้องช้างแสดงนะคะ ก็ได้มาเตรียมตัวรับ น้องๆเด็กๆนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้โอ้มา มานิกนับคันรถก่อน สองสี่หก แปดสิบอู้สิบกว่าคันเลยนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆมาจากโรงเรียนไหนกันนะคะ เด็กๆเพื่อนน้องพลอย เออ <laughs> น่าจะต่างจังหวัดนะคะ น้องๆน่าจะมาจากต่างจังหวัด น่ารักมากๆเลย เสื้อสีชมพูนะคะวันนี้ มาสองโรงเรียนหรือเปล่า เดี๋ยวน้องบอทอยกับพี่บัวขาวจะ เดินสำรวจก่อนแล้วกันนะคะก่อนจะเดินก็ขออนุญาตออกกำลังกายยามเช้าก่อนแล้วกันต้นตีนเป็ดมันยั่วยวนเหลือเกิน <laughs> รู้จักเพื่อนไหมนั่น ไม่ได้สนใจเพื่อนเลยนะคะถูอย่างเดียวเลย ออกกำลังกายแป๊บหนึ่งแม่ ก่อนจะไปเจอเพื่อนโอ้พี่บัวพี่บัว เอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่ทำอะไรหนูดอกลูก พาเด็กอ้วนมารอเพื่อนๆนะคะมาต้อนรับเพื่อนๆ โอ้ มากันสองโรงเรียนนะคะวันนี้ เด็กๆน่ารักมากๆเลย ช้างสวัสดีช้าง <laughs> เด็ก bye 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 เด็กๆก่อนลูกเออ bye bye <laughs> bye bye พี่บัว bye bye เด็กๆค่ะ bye bye นี่ bye bye เด็กๆ bye bye เดี๋ยวเจอกันในลานแสดงนะคะเด็กๆเออพาพี่บัวมาทักทายเด็กๆก่อนนะคะเอออ้วนหวงอ้วนหวงอย่ามายุ่งพี่บัวอุ้ยดูไม่ดูไม่พอใจค่ะ เออดูไม่พอใจนะคะ เอ้ย กลัวพี่บัวจะรักคนอื่นกว่าดูค่ะดูค่ะดูค่ะดู โอ้ยอีนางดูเบียดพี่บัวไว้นะคะดูค่ะดูดูดูมุดมุดมุด เอ้ยเนาะดูค่ะ เห็นเด็กๆเยอะกลัวพี่บัวจะรักเด็กๆกว่าดูค่ะดูดูเขาทำ โอ้ย ร้องไห้แล้วนะคะ ตอนนี้คือร้องแล้ว <laughs> ร้องแล้วนะคะ เขากลัวพี่บัวจะหนีเขานะคะ กลัวจะไปกับเด็กๆ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ความห่วงพี่ชายนะคะ ห่วงทุกคนที่เข้ามาใกล้พี่บัวขาวนะคะ ห้ามใกล้พี่บัวขาวของน้องบ่อทอยเด็ดขาดเลยนะคะ <laughs> ห่วงพี่ชายมาก โอ้ มากันหลายโรงเรียนเลยนะคะ นี่หรือว่าโรงเรียนเดียวกันแต่คนละ อยู่คนละสีหรือเปล่า หลายโรงเรียนใช่ไหม อืม เมื่อกี้เดินเข้าไปสีชมพู ตอนนี้สีส้มนะคะ ดูดู ดูอ้วนจะแนบชิดพี่บัวตลอดเวลาเลย ทางนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ น่าจะหลายโรงเรียน อะไรอ้วน อ้วนทำไมไม่ออกห่างพี่บัวเลยดูดูดู ดูดูดูเอาสะโพกไปดันพี่บัวไว้ชี้ ดูค่ะ ไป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  เดินเล่นซะก่อน <laughs> เดินเล่นซะก่อน ยังไงโอ้กลัว กลัว ดูค่ะ ชิดพี่ชายเขาตลอดเลย อีนางจะเบียดพี่บัวทำไม เบียดพี่บัวทำไมล่ะลูก โอ้เด็กๆน้องๆนักเรียนมากันเยอะเลยนะคะ วันนี้ มาชมการแสดงของ เอ่อพี่น้องนักแสดงของเรานะคะ ลูกๆของเราในลานแสดง แต่อ้วนคือไม่ออกห่างพี่บัวเลย เพราะว่าห่วงพี่บัวเหลือเกินดูค่ะ ดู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 เขาแอบดูเขาพิง ดูเขาอิงดู เออดูค่ะ ไม่ออกห่างพี่บัวเลยพี่บัวหนีเลยพี่บัว พี่บัวหนีอ้วนเลย <laughs> ก็พามาเดินเล่นออกกำลังกายก่อนจะไปแสดงนะคะ พามาออกกำลังกายกันก่อนเดินเล่นนะคะ สถานที่ถ่ายรูปมีเยอะมากเลยนะคะ อยู่ข้างในในโครงการ Elephant World นะคะ ท่านใดแบบสายถ่ายภาพเนาะ มาถ่ายภาพได้เลยนะคะ อืม มีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้คือบ้านของคุณปู่ทองใบนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณปู่ตกมันอยู่ แม่นิกไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ <laughs> อ่า บ้านคุณปู่ทองใบนะคะ หลังคาเขียวๆตรงนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ไหนคุณตารุนอยู่ไหมลูก ให้คุณตาเคาะหัวให้หน่อย ทำไมดื้อจังเลย อืม อืมดูแก้มนะคะ
คุณตาทองใบยังตกมันอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่ขอไปแอบถ่ายให้ดูนะคะ โอ้เข้าสามเดือนแล้วนะคะ นี่ก็เป็น คุณปู่ทองใบนะคะ ตกมัน เอ่อเข้าสามเดือนแล้วใช่ไหมคะคุณย่า เข้าสามเดือนแล้วนะคะ โอ้ ขนลุกเลย <laughs> ความหล่อนี้ไม่เป็นสองรองใครนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายอยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวคุณตาจะโมโห บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้คุณปู่หายจากอาการตกมันเดี๋ยวมาหาใหม่นะ เดี๋ยวพาน้องบ่อพลอยมาหานะคะ เดี๋ยวพาหลานมาหา ก็ บ่อพลอยมาเยี่ยมนะคะ คุณตารุณไม่อยู่ <laughs> อ่า เดี๋ยวไว้ให้คุณตาหายก่อน เดี๋ยวจะมาใหม่ค่ะ ขออนุญาตตัดภาพมาที่แกงหน่อไม้นะคะ วันนี้แม่ได้แก้มือใหม่ ไม่อุ่นไว้แล้วนะคะ เออ แกงหน่อไม้ใส่ หมูสามชั้นนะคะ นี่ นี่นะคะ หอมๆเลย ไอ้ผักข้างบนนี้ก็มีต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ เครื่องหอมนี้แล้วแต่พี่ๆจะชอบนะคะ แต่ละท่านชอบไม่เหมือนกัน บางท่านก็ใส่โหระพานะคะ นี่ เครื่องที่ตำก็คือพริก กระเทียมหอมแดง กระชาย เกลือในแล้ว เอ่อ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำก็จะเป็นข้าวสารนะคะ แช่ข้าวสารแล้วก็ตามด้วยใบย่านางนะคะ ก็จะได้ออกมาน่าทานแบบนี้ พูดไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะคะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวจะให้คุณพ่อมาชิมนะคะ ว่ารสชาติวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้แม่นิกแก้มือใหม่แล้ว แกงหน่อไม้แม่นิกนะคะ ไม่ไหม้แล้ว <laughs> โอเคค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชม อ่า คุณพ่อนะคะ ชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรไปชมกันนะคะ ตักใส่ชามเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มีเวลาแม่นิกจะมา เอ่อ ทำให้พี่ๆชมนะคะ บางท่านอยู่ที่เมืองนอกเนาะ อยากทานอาหารเมืองไทยนะคะ แม่นิกก็จะใส่เป็นปลาทูเค็มด้วยนะคะ แต่ว่าบางท่านไม่ทานปลาทูเค็มก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางท่านใส่เป็นน้ำปลาร้าแทนนะคะ ที่บ้านของหนูเองอะ่ะ บางทีก็ใส่น้ำปลาร้า บางทีก็ใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ปลาทูเค็มนะคะ นี่ บางท่านไม่ทานปลาทูเค็มปลาร้าก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่แม่นิกแม่นิกชอบใส่นะคะ พูดไปด้วยก็จะกลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ นี่ เอ่อ หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดบ้านเราเองนะคะ แมงลักก็ของเรา ต้นหอมก็ของเรา กระชายก็คุณยายทวดปลูกนะคะ ซื้อแค่หมูนะคะ ซื้อแค่หมู แล้วก็กระเทียมหอมคุณยายหนูก็ปลูกเองนะคะ สะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีสารพิษอย่างแน่นอน อืม ทำทานได้นะคะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวัตถุดิบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราคุณพ่อมาชิมแป๊บหนึ่งนะคะ บางท่านเออ บางท่านชอบแบบรสจัดแม่นิกใส่ลูกโดดลงไปด้วยไหมอุ้ยเคี้ยวลูกโดดนี่อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าแม่นิกหาไม่ทัน รีบนะคะ ตอนเช้าๆเนาะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อชิมนะคะ ลืมบอกไปว่าแม่นิกใส่ชะอมด้วย เป็นยังไง
อร่อยครับ
อืม อวยเมียแล้วหนึ่ง <laughs> อืม ใส่ชะอมด้วยนะคะ จะ feel แกงเปรอะบางท่านก็ใส่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแม่นิกเรียกบวบอะ บวบแล้วก็ฟักทองเนาะแกงแบบแกงเปรอะนะคะ ใส่เห็ดก็ได้นะคะ เห็ดเข็มเห็ดต่างๆเลย เห็ดขอน โอเค ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ วันนี้แม่นิกไม่พลาดแล้วนะสำหรับแกงหน่อไม้นะคะ โอเคบ๊ายบายนะคะ พี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย